เอาละครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Black โตวันนี้ก็อยู่กับเกม ถังซาน RPG นะทุกคน ก็ห่างหายกันไปนานมากๆเลยสำหรับเกมนี้เนาะก็ในสุดก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับ จงตื่นขึ้นมาเถิดพลังแห่งความมืดมิด การบงการและการควบคุมที่แข็งแกร่งและทรงพลัง ถังย่าธิดาศักดิ์สิทธิ์ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน ก็ในสุดก็มาแล้วเนาะสำหรับตัวละครอย่าง ถังย่าร่างเงินคามทมิฬนั่นเองนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเป็นยังไงบ้างนั่นเองนะ แต่อย่างแรกเลย นี่ เราก็มาเล่นในเรื่องก่อน แต่ดูแล้วสวยอยู่นะ เนี่ยผมอยากให้สัประยุทธ์มันเอาร่างนี้เข้ามาเฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ยเดี๋ยว อันนี้คือสีใหม่อีกแล้วเหรอ เฮ้ยอันนี้มันระดับเทพเหรอ ผมขอดูแป๊บนึงนะ ทำไมผมเห็นคำว่าเทพด้วยวะ เสินซีเหรอเสินซีนี่มันแปลว่าอะไรวะเทพ หรือว่าธิดาศักดิ์สิทธิ์วะ ธิดาศักดิ์สิทธิ์ถังย่าปะเอ้ยแต่เสินมันแปลว่าเทพเจ้านี่หว่า ไม่แน่ใจว่าเสินซีในที่นี้มันหมายความว่าไงวะ แต่มันบอกว่า แต่มันชื่อว่าประมาณอันนี้นะแบบ เสินซีถังย่าอาจจะเป็นธิดาศักดิ์สิทธิ์ถังย่าก็ได้มั้งเนาะ ผมไม่ชัวร์เหมือนกันอะแต่ไม่น่าใช่ร่างเทพแน่นอนนะ ร่างเทพถังย่าเหรออะไรประมาณนั้นวะ ส่วนในเรื่อง skip ได้เลยนะ นี่ไม่มีอะไรเดี๋ยวแจ้งหนึ่งตัวเอ้ยแต่ว่ามันเป็นสีใหม่นะเนี่ยถามจริงทำไปเล่นไป คือ ผมจำได้ว่าเอ้ยไม่ได้สีใหม่ดิมันเป็นสีรุ้งเนาะอ๋อเนี่ยสีอ๋อสีเหมือนอันนี้ สีเหมือนอันนี้ไอ มาเสียเทามาเสียเทา ตกใจ ที่แรกผมนึกว่าไม่ได้สุ่มตัวใหม่นานนะผมนึกว่ามันเป็น ตัวสีทอง
归葬身。
มา skip นี่
归葬身。
โอเคหมดละ แล้วก็เดี๋ยวมันมีตีบอสด้วยนะ ตีบอสรอบนี้ตีเป็นห้วยห่าวกับตีเป็นถังย่านั่นเองก็อย่าลืมมาตีกันด้วยนั่นเองนะ ก็แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นนี่เลย เป็นตู้เดี๋ยวเรามาสุ่มให้เอาให้ได้สักหนึ่งตัวก็แล้วกันเนาะนะดู skill นิดนึง นี่ไงย่างเงินคำทมิน
复尽邪望，蓝银领域。
อ๋อประมาณนี้เลย ก็เป็นย่างเงินคำทมินโจมตีนั่นเองนะเป็นสายควบคุมป่าวะ ไปดูก่อน โอเคเป็นสายควบคุมนั่นเองนะเดี๋ยวดู skill นิดนึงสิโอ้โห skin ตัวพวกนี้นี่ skill ยาวๆนะ เริ่มจาก skill นี้กันก่อนเลยเนาะ skill นี้ก็คือในโหมด PVP เนาะเมื่อเรา ได้รับความเสียหาย 10% นะความเสียหายสุดท้ายนั้นจะโดนเพิกเฉยทันทีนั่นเอง skill นี้ก็คือจะไม่รับความเสียหายที่ต่ำกว่า 10% แล้วก็ต่อมาเป็น skill นี้ตอน 5 ดาวนะ skill นี้ก็คือหลังจากเริ่มต่อสู้เนาะจะได้รับพลังศักดิ์สิทธิ์เท่ากับ 50% ของพลังชีวิตสูงสุดเริ่มต้นอ๋อประมาณนี้ ต่อมาเป็น skill นี้ก็เป็นเขตแดนถังย่านั่นเองนะ ก็คือ skill ของถังย่าจะเพิ่มขึ้น เป็น 4 ต่อการใช้งานกลายร่างกายแท้นั่นเองนะเอฟเฟกต์นี้จะทำงานครั้งแรก เมื่อพ่ายแพ้ จะทำการอันนี้เหมือนกัน จะทำการ เมื่อเราตายเราก็จะคืนชีพเข้ามาเหมือนเดิมเลย skill เนี้ยส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบเมื่อเราตายแล้วพลัง มันจะคืนชีพกลับมาพร้อมกับ HP เนาะ ตามที่มันกำหนด ส่วน skill 3 ดาว 3 ดาวเนาะก็จะเป็น skill อันนี้เลือก Leader ก็คือไม่มีอะไรมากก็คือเพิ่มพลังโจมตีพลังป้องกัน HP เพิ่มขึ้น 8%แล้วก็นอกจากนี้วิญญาจารย์ฝ่ายเราทั้งหมดจะเพิ่มพลังโจมตี 50%ถาวร และเพิ่ม damage อาวุธลับของพันธมิตรทั้งทีมอีก 50%หุ้ยอันนี้ดีอ่ะเนี่ย เออ ดีมากเลย คือเพิ่ม damage อาวุธลับด้วย 50%ถือว่าเยอะมากๆเลย แล้วก็มาดู skill กันโอ้ skill นี้น่าสนใจนะเนี่ยโห มี มึนงง มีตัด heal มีลด damage โอ้โห มีห้ามเสริมแกร่ง มีไฟฟ้าช็อตด้วย โอ้โห my god มาดู skill กันสิ skill สร้างความเสียหาย 70%เนาะ แก่ศัตรูทั้งหมด และสร้างความเสียหายเพิ่มเติมอีก 10%ของพลังชีวิตสูงสุด นั่นเองนะ เออ แล้วก็แปะ buff เพิ่มเติมก็คือเป็น buff พวกนี้ เป็น buff ควบคุม แล้วก็กลืนกิน buff ในที่นี้ก็คือจะลดพลังโจมตีลง 50%เลยนะ เออสำหรับ skill นี้ แล้วจะหักแต้ม skill ของศัตรูลงด้วย 1 แต้มแม่งโคตรดี เออ ส่วน skill นี้ก็คือ ฝ่ายศัตรูเนาะ ฝ่ายศัตรูจะอยู่ในสถานะควบคุมนั่นเอง ส่วน ลูกสายฟ้านี่ สายฟ้านี่ก็คือแต่ละ turn เนาะจะรับความเสียหาย อ๋อ เป็น damage dot เป็น damage dot โอเค จะได้รับ damage dot 20%ทุก turn เมื่อมีสถานะนี้อยู่ stack ได้สูงสุดทั้งหมด 12 ชั้น เอาเรื่องว่ะ แม่งมีสถานะนี้ด้วยนะ แม่งมี damage dot ด้วยนะ แม่งอย่างดีอ่ะ โอ้โห แม่งมีมึนงง มีตัด heal มีลดพลังโจมตี เออ มีบล็อก passive ตัวแม่งโหดจัด มาอันนี้เป็น passive ติดตัว เมื่อทำการเปิดกายแท้วิญญาณยุทธนะ พันธมิตรทั้งหมดของเราจะสร้างความเสียหาย จึงเพิ่มขึ้น 20% และความเสียหายที่เราได้รับจะลดลงนั่นเองนะหลังจากที่ทีมของเรา โจมตีเสร็จนั่นเองนะเมื่อถังหญ้าเปิดกายแท้อยู่จะเพิ่ม stack ของ damage dot ที่ถังหญ้าเพิ่มให้นะเพิ่มขึ้นเป็น3เอฟเฟกต์นี้ และเพิ่มเอฟเฟกต์ควบคุมเพิ่มเติมเนาะเมื่อใช้ skill ของถังหญ้า ประมาณนี้ ส่วน skill พวกนี้ก็ไม่มีอะไรก็เป็นพวก buff ATK ATK เพิ่มแต้มอะไรที่นี้เนาะ ส่วนความสัมพันธ์มีความสัมพันธ์กับ หุยห่าวแล้วก็ความสัมพันธ์กับอาหยินแล้วก็ มาเสี่ยวเถาแล้วก็มีความสัมพันธ์กันกับต้นตระกูลของถังซาน คร่าวๆก็ประมาณนี้เลยนั่นเองนะ นี่อันนี้เป็นทีมที่เขาแนะนำ นี่ก็เป็นรูปแบบวงแหวน ทีมก็ประมาณนี้เอามาเรามาทำการสุ่มกันเลยดีกว่า ไปเลย10 โล ที่ได้การสุ่ม50อะแต่ช่วงนี้ประหยัดประหยัดหน่อย
猜猜看，
ใช่
今轮你会梦到谁？
10 โลผ่านไป โอเคเกลือ30โอเค30ก็ยังเกลืออยู่มา40นะรอบนี้น่าจะได้ละแต่ต้องดูแสงเลยนะถ้าแสงสี ที่มันไม่ใช่สีอันนี้สีรุ้งอะก็คือเกลือ เอ้ย
整个世界
แสงสีทองให้ปีปิตงกูมาไง <laughs> เล่นลิ้นหนักมาก แต่ก็ยังดีนะยังดูดได้ปีปิตงโอเคมาละมาละถือว่าไม่ได้โดนหนักอะไรประมาณ60มาละมันต้องเป็นสีรุ้งอย่างนี้
你想和我一起复兴唐门吗？
นี่ มาเรียบร้อยแล้วว่า
让我。
เอาเรื่องว่ะ สวยนะ แร่ร่างเนี้ยผมอยากให้มันเข้าอันนี้มากเลย ไอ้สัพยุทธวิญญาจารย์อะ คือ อยากให้มามากๆอ้อแล้วก็อย่าลืมนะ อย่าลืมมาซื้อแพ็กเพจด้วยนี่ ผมก็เกือบลืมเลยเรามาสแปมสุ่มกายแท้กันต่อ เอ้ยไม่ใช่อันนี้ดินี่มา ไอ้ต้องเอาไว้อันแรก ประมาณนี้มีอยู่300ก็ สุ่มทีละ50เลย ปุ๊บ มาแล้ววะได้ของใครวะ โอเคได้ของทางย่าละนี่ย่าเงินคำทมิน เดี๋ยวเรามาดู skill ของย่าเงินคำทมินกันนะว่า ย่าเงินคำทมินในที่เนี้ยมันทำอะไรได้บ้างนั่นเองนะ เมื่อเราทำการใช้ skill เนาะ จะสร้างความเสียหาย 120% แก่ศัตรูทั้งหมด โดยความเสียหายจะเพิ่มขึ้น 40% หลังจากมอบสถานะที่เป็นก่อพิษ2 stack ให้กับเป้าหมาย แล้วก็เมื่อเราอยู่ในสถานะร่างกายแท้วิญญาณยุทธเนาะ เกาะพิษ ที่ศัตรูได้รับจะเปลี่ยนไปเป็นกับดักสังหาร เพิ่มขึ้นอีก2 stack ทุกครั้งที่ได้รับเอฟเฟกต์ควบคุม จะหัก stack 1 stack ลงนะ แล้วก็ stack ไอ้กับดักสังหารเนี่ยจะเพิ่มสถานะพิษที่เป็นแบบนับแยกต่างหาก ก็เรียกได้ว่ามีทั้ง damage พิษที่เป็น ก่อพิษกับดักสังหาร มันจะถือว่าเป็นสถานะพิษแบบเดียวกันนั่นเองนะเอ้ยคนละแบบก็คือมันจะเหมือนกับว่ามันเป็น damage dot เพิ่มเติมอีก2อัน โดยรวมแล้วผมมองว่าตัวละครอย่างถังย่าเนี่ยน่าจะเป็นตัวละคร ควบคุมแล้วก็แบบมี damage dot แถมมาด้วยนะ ส่วนตัวผมมองว่ามันเป็นตัวประมาณนี้ ซะมากกว่ากับถังย่าเนาะก็แน่นอนว่าผมเอาตัวเดียวพอละ พอดูแล้วตัวละครตัวนี้มันไม่น่าจะต้องใช้วิญญาณยุทธเยอะเพราะส่วนใหญ่มันเน้นควบคุม ก็แน่นอนว่า เอามาแทนใครดี เอามาแทนใครดีวะ แทนไปพี่ตรงแล้วกันนะ
在绝望中腐朽殆尽吧。
บ๊ายบายไปพี่ตรง นี่ แน่นอนว่าเราก็ใช้ถังหญ้าไปเลยนี่ไงหญ้าเงินทำตมิน อ้าวเรื่อง ดูวงแหวนดิวงแหวนต้องแก้ใหม่วะอ๋อนี่มันไม่ต้องแก้วะ โอเคมันเป็นแหวนนี้อยู่ละ โอเค คร่าวๆก็ประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวลองเอาไปเล่นดูสักหน่อยดีกว่ามา ย่างเงินคามทมินมาสะเทาออกมา
你想和我一起复兴唐门吗？
นี่ อันนี้ถอด วงแหวนพิเศษมา อุ้ย เริ่มมาเหมือนไม่มีเกาะด้วยเหรอ โอเคชิวๆชิวๆ รู้สึกว่า1ดาวมันเปิดวิญญาณยุทธตอน turn 3ป่าวะ มันจะต้อง2ดาวมันจะเปิด turn 2เนาะ แต่เขาจะยืนไหวไหม จริงๆจะอยากจะเอาไป test กับคนนะแต่ว่ามัน test กับคนไม่ได้ คือมันดาวมันน้อยเกินมันบาง เฮ้ยอันนี้เราโดนสถานะควบคุมเหรอมันเลยกด skill ไม่ได้
结一切，冰雪飘零。
猛犸之力，粉碎一切！魂技猛犸怒火。
เรากด skill เอง เราอย่าไป buff เยอะ เดี๋ยวมันจะยืนกันไม่ไหว นี่ไง ถึงตาเราละ
蓝
นี่ มาแล้ว อ๋อ จริงๆแล้วเราโดนใบอยู่ นี่อันนี้จะเป็น
银毒
skill หลังจากที่เราเปิดวิญญาณยุทธ
龙杖牙突。
โอเค ก็คาดว่า skill น่าจะแบบเดียวกันนะ
看清楚了。
ที่แบบว่าเป็น skill ตีหมู่นั่นเองนะ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะสำหรับตัวละครใหม่ถังย่า ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมเองก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะ ใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับ ส่วนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนคลิปด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายเจ้านี่ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ